พลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุวรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภาค 4อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2551 ว่าจากการเข้าร่วมประชุมสัมมนานายตำรวจปรากฏว่าที่ประชุมต่างเห็นตรงกันว่าการได้มาซึ่งปปช.ชุดนี้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะมาจากคำสั่งคณะปฏิวัติและการใช้ดุลยพินิจของปปช.ไม่เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเพราะเป็นการพิจารณาโดยฟังความข้างเดียว พลตำรวจเอกอชิรวิทย์กล่าวต่อนะคะว่าคำชี้มูลเรียงตามตัวบุคคลระบุชัดเจนว่าทั่วทั้งโลกที่เป็นสากลต่างมีอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะในการระงับปราบปรามการจราจรจากการชุมนุมที่ละเมิดกฎหมายซึ่งการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนั้นศาลปกครองกลางได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2551 หลังเกิดเหตุ 2 วันว่าการชุมนุมดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญรวมไปถึงการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าสลายการชุมนุมไม่ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือสาหัสแต่ปปช.กลับไม่นำมาพิจารณาซึ่งปัญหาของบ้านเมืองของไทยในขณะนี้ใครกลุ่มอำนาจรัฐคนนั้นกลุ่มตำรวจและการกลุ่มอำนาจรัฐที่สำคัญที่สุดคือการใช้อำนาจอย่างไรและยังแสดงความรู้สึกเป็นห่วงและห่วงขวัญกำลังใจของตำรวจชั้นผู้น้อยที่เป็นผู้ปฏิบัติการซึ่งเริ่มหมดกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ อย่างไรก็ตามฝากถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจขอให้อดทนให้นึกถึงคำสัตย์ปฏิญาณอุดมคติตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด